โอเคทุกคนตอนนี้อยู่ในเกม Among Us ทุกคนซึ่งวันนี้เราจะมาอ้าวไอ้นี่มันลอยไปไหนครับเนี่ยเราก็จะมาเล่นกันทุกคนก็คือจะเนียนๆว่าผมเนี่ยคือ เอ้า เจ้าสีเหลืองโอ้วันนี้ต้องใส่แต่งตัวแบบเป็นยังไงนะ เมื่อผมไม่ได้ตายไปแล้ววันนี้ขอแต่งตัวเป็นแครอทแล้วเนาะก็คือว่าวันนี้จะพาทุกคน ไปเล่นดูซิว่าผมจะเป็นแครอทหรือเปล่า มันเหมือนแครอทหรือส้มวะทุกคนมันส้มมาครับเดี๋ยวไปดูคนว่าเกมจะเป็นยังไงครับไปรับชมได้เลยครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็ไม่ได้เป็นเอาง่ายๆตัวเนี้ย โอเคไปกันเลยดีกว่า มีคนเป็นแบบนี้แต่ผมพยายามจะมาเข้าใกล้เขา ต้องหาไปปั่นไฟอะไรก่อน อะไรเนี่ย549 763 63 58809โอ้ยเนาะ58809โอเค เฮ้ยมีคนฆ่า ใครฆ่าวะ Victory ไอ้นี่มันออกเกมไม่คนหนึ่งมันออกเกมโอเคเรารอดตอนนี้ผมเป็น impostor ทุกคนคิดดูดิโอ้โห ต้องแบบเนียนแบบเนียนฆ่าไหมทุกคนเนาะไปเลยดีกว่า Let's go ก็จะทำเนียนๆว่าแบบตัวเองไม่ได้เป็น imposter แล้วก็ค่อยหลอกฆ่าทีละคนทีละคนทีละคน ทีละคนทีละคน ปาปาลาปาปาปาลาปาปา ปาลาปาปา ทำตัวเนียนๆเข้าไว้เราไม่ได้เป็นคิดว่าเราไม่ได้เป็นทุกคน แต่แค่เราจะพาทุกคนไปดูซิว่าเราจะเป็นยังไงนะเชีย เชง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  ออกมาแป๊บ ใครเอ่ยใครเอ่ย จะไม่มีการพิมพ์ขึ้นไหมเมื่อกี้มันมีคนเห็นนะเอา จะรอดไปในตัว5 4 3 2 1จะไม่มีคนพูดอะไรใช่ไหมครับเนี่ย จะมีคนพูดไม่เอ่ย เดียม เดียม เมื่อกี้ตัวที่เดินมาก็คือคนแจ้งคนแจ้งคนนี้ต้องเป็น ก็รู้อยู่ว่าครับว่าใครเป็นคนเป็นนะครับ สีแดงเป็นชั่วเชื่อผมผมไม่ได้ฆ่า สีน้ำเงินครับคุณโหวตครับคุณจะเชื่อใจใครระหว่างคุณแดงกับคุณผมนะครับ เขาต้องขบวชแดงอยู่แล้วจริงก็เปล่าเอ้ยคนนี้คนลินหลุดไปละ คะแนนเสียงนับไหมไม่นับ สีน้ำเงินโดน อู้เคยเป็นคนที่เกเรโอเคเอาถอย no one was อ๋อไม่โดนเหรอ อ๋อไม่โดนอุตส่าห์ค่ะแต่เอ้ยตายไปคนแต่ก็ตายไปคนนึงนี่ ก็ทำตัวเนียนๆไปเลยทุกคนก็เหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะจ๊ะ เฮ้ยแต่ผมลงท่อได้เรื่อยๆใช่ปะหรือยังไง ยังไงตรงนี้มันมีท่อใช่ปะ ตรงนี้มีท่อ ถ้ามีคนเดินมา ดักฆ่าได้เลย6 5 4 3 2มีท่อ เจียนคอ ลงท่อ เนียนมาก อุ้ยน้ำเงินเห็น Hold the imposter อุ้ย shit มีคนเห็น เอาแล้วมีคนเห็นตัวแล้ว มีคนเห็นตัวแล้วมีคนเห็นตัวแล้วว้าว ว้าวคนแจ้งคนค่ะ ว้าว เขา is low see I see him เหมือนจะ กูจะโดนชัวร์งานนี้ไม่รอดแล้วตาที่สองก็ได้เป็น imposter เลยดูซิว่าเขาจะเลือกใครสีแดงครับ สีแดงออกเกมตอนนี้คะแนนเสียงจะครบแล้วเหลือคุณ OLOL เป็นคนละครับ LOL ครับ OLOL คนเป็นคนหรือเปล่าครับคนทำหรือเปล่าเอ่ยถ้าไม่ได้ทำโหวตครับเร็วเสียเวลาผม นี่โดนไปเลยชนะโฉ เก่ง LL was not imposter I'm victory ชนะเว้ย อยู่แล้วอ่ะความ imposter step ที่มันต้องใช้น้องนายยังเร็วไปด้วยเราเนี่ย imposter คนนี่เราสุดท้ายทุกคนไปดูเลยครับว่าผมจะเป็น imposter หรือเปล่าจะไปแครอทน้องตัวนี้ ชนะได้ไหมดูครับไม่ได้เป็น ดูไม่ได้เป็นเขาไม่ได้เป็นอุ้ยแต่วิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากแต่วิ่งเร็วมากโอ้โหนึกว่าเดอะแฟตไอตูด ทำไมวิ่งเร็วอ่ะหรือเขาปรับผมไม่เคยเห็นการวิ่งเร็วอย่างนี้มาก่อนแต่ขอไปออฟฟิศบนก่อนเนาะ ออฟฟิศบน yes เปิด เข้าไป ใบไม้นางโง่เออ อี โอ โอเค take complete แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งพี่ต้น วิ่งพี่ต้น วิ่ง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 พี่ต้น ใครเป็น81176 81176เอาที่ complete เรียบร้อย อย่าบัฟกันผมรู้ว่าคุณเป็นนะ คุณอาจจะมีการแบบแอบมาด้วยทุกคน เอาเรียกทุกคนพวกนี้มันแบบชอบโกหกคนไปทั่วนะ มีท่อด้วย เปิดประตู เปิดประตู แล้วก็เป็นตรงเครื่องนี้ใช่ปะ เรามีตึก Defense เอา AK เป็น อ๋อ เรามีกัน4คนแล้วถ้ามันฆ่าสัก2คนเราก็แพ้ โอ้ เกินเป็นการสำหรับคลิปในการเล่น เอาแครอทน้อยตัวนี้เห็นตัวนี้เลย เอาแครอทน้อยไปตะลุยทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย